สวัสดีนะครับผมเนาะ พบกับช่องบ่าวอีสานพี่น้อง <laughs> นะครับผมเนาะ แม่หน่อยมา เบิ่งเพิ่นจัดงานอยู่วัดนะครับผมเป็น แบบไหนกันนะครับผม
มีเครื่องผลิตออกซิเจนจากน้ำ
อันนี้ก็เช่น มี
โอ้นี่นะครับผมเนาะคือ
จะมี
การทำบุญในครั้งนี้นะครับผมเนาะ
พอผู้ใหญ่
ต้องการเงินสมทบ
ก็มีเตียง
เพื่อ
เตียง
สิ่งใดพี่น้องเตียง เครื่องออกซิเจนนะครับผมเนาะแล้วก็
อันนี้นี่อะไรแม่หน่อยมาพ่ออาทิตย์ อันนี้ อันนี้คือเครื่องออกซิเจน ทั้งหมดสิบตัวสิบเอ็ดตัวนี่คือมีลูกศิษย์ที่อยู่ในเมืองเขาเห็นโครงการเราดีเขาก็เลยร่วมเป็นเจ้าภาพอีกตัวหนึ่ง อันนี้สิบตัว
อืม
ส่วน อันนี้ เครื่องวัดความดันสิบสองหมู่บ้านหมู่บ้านละสองตัว ผมหญิงจะเป็นผู้มอบให้กับตัวแทนของอสมประธานอสม มอบให้กับประธานคนเดียวและที่เหลือเนี่ยเขาไปกระจาย ส่วนอันนี้เป็นแพมเพิร์สยี่สิบลัง แจกทันทีเหมือนกันเพราะคนป่วยรอ เตียงที่ใช้ด่วนตอนนี้คือสองเตียง บริจาคในวันที่สิบสามเลย รอวิ่งนอนตื่นแล้วก็ไปเลยไปถวายไปบริจาคพ่อที่ตัด เอาแขนมา พัดแบบ คิดว่าต้อง ได้ ได้สีเงินเราต้อง
แค่ไอตัว
สแตมป์ไอตัวแป้ง แบบเอา ผมจะมาออกงาน
มีแดงหมดเลยเหรอ
ยังหมดเลย
เอาปั๊ม อันนี้มันเป็นออโต้ไงน้ำหมึกก็ได้
เราก็ไม่รู้เราสีอะไร
อะไร
ไอแป้นแป้นแป้นหมึก
อันนี้มันเป็นออโต้ มันต้องไปทำใหม่
เหรอ
ทำเป็นแบบตัวนี้
อือฮึ
เดี๋ยวไปทำเองก็ได้
ได้
มันเป็นออโต้
อือฮึ แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็น ไอตัว วัดไข้สองอัน อันนี้เอาไว้ที่อนามัย อันนี้เป็นเบาะเมาะลมวางตรงนี้สำหรับผู้ป่วยไม่ให้เป็นแผลกดทับ
ค่อนข้างการแพทย์
นี่แหละ มีแค่นี้ แล้วก็ อุปกรณ์ก็คือตรงนั้น อันนี้เตียงเราไม่ได้เอาขึ้นแต่ป้ายไม่เอาขึ้นเอาขึ้นให้ของหญิงมอบกับเจ้าหน้าที่ ใช่บนเวทีใช้ป้าย ไปเราไปดูสอยดาว
บัว ไปดูตรงลงทันเดี๋ยวก็กลับมาลงทาน
อ๋อมานี่มานี่อ่าลงทานมานี่เลยได้เดินรอบเดียว
มา
เดี๋ยวพ่อจิตาไม่หิวเลยนะไปลงทางก่อนเลยนะ
พอดี
พ่อชีตาเป็นห่วงคนมาร่วมงานกลัวคนมาร่วมงานหิว
พี่น้องมาอุดหนุนพ่อที่ตาครับ
อันนี้สิมากินข้าวแรงที่บ่นี่เฮ็ด
อ๋อนี่นี่อันนี้ก็ทีมงานหลังบ้านของวัดเหมือนกัน
อ่อมไก่ถ่า ไม่ด้วยนะ ไม่ถ่าได้
ชุดนี้ชุดนี้จะไปให้น้องอุ๋งอิ๋งเอาไปเยี่ยมตอนเราเอาเตียงไปให้เอาแพมเพิร์สไปให้เอา เตียงไปให้เราจะให้ของแห้งให้ข้าวสารให้โจ๊กแห้งอะไรอย่างนี้ไข่สิบสิบคนของหมู่บ้านนี้ก่อน
แกงเขามาหลายอยู่
อันนี้หลังบ้านเหมือนกัน
ทีมงานหลังบ้านนะครับ
ทีมงานหลังบ้าน
ทีมงานหลังวัดหลังบ้าน หลังวัด
บัว
เอาให้หน่อยจ้า
ฝั่งนี้ก็คือ
แล้วเรา ของ
พี่น้อง เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ ทั้ง
เราต้องเดินหลัง
อ่าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ทุกคณะที่อยู่มันไม่คณะเขาเรียกอะไรนะที่แบบไม่ออกเสียงอ่ะ เขาเรียกอะไรมุมมืดไม่ใช่ เขาเรียกอะไรพวกที่เป็น เอฟ ซี พลังเงียบ
อะไรเนี่ย
พวกพลังเงียบที่เขาไม่ออกตัวเขามาก็ส่งมาทานข้าวที่นี่ ก็คือมาถึงก็บอกเลย ขอข้าวจานหนึ่งจะตักเองจะราดได้หมดขนมจีน ก๋วยเตี๋ยวมีทั้งวันรอจน เอฟ ซี เข้าไปถึงข้างใน ก็ตรงนี้นะส่งมาเลย
นี่คือโรงครัว อันนี้คือ
ที่รับประทาน
โรงที่รับประทาน
นะฮะโต๊ะอาหารที่อยู่นี่ มีก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยจั๊บ
ใครจะใครจะเอาอะไรมาเสริมก็เอามาที่โรงครัว
มีขนมหวาน ใช่ส่งมานี่
ใครจะเอาผู้ดีที่นอนมาก็เอามา
อันนี้ทีมงาน backdrop ทั้งหมด
หายากจะได้
อีเวนต์
ทีมงานหลังวัด
ทีมงานหลังบ้าน
ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท
มีจะอยู่หน้าห้าง
ใหม่
ทีมงานยังก็
ตอนนี้ถ้าจะนับ
เต๋ามันสมัครกับคนด้วยเหรอ
เราหลังบ้านพอแล้ว
นี่คืออีก หมองหนึ่งที่ที่ หลังจากที่ โครงการแรกไม่สามารถสร้างได้ มันก็เลยเหลือเป็นตอตอหมอตอนแรกจะสร้างเป็น พระธาตุ
ที่เก็บ บรมสารีริกธาตุ
ใช่ แต่ว่า งบไม่เพียงพอ
บางวันท่านที่มา
ไม่สามารถสร้างต่อได้ ตอนนี้อาจารย์บุญหนุนกำลังมีแผนการมีโครงการ
ส่วนฝั่งนี้เป็นโต๊ะจีน
ที่จะเฮ็ดแบบใหม่ จะอาจจะสร้างเป็นโดมปฏิบัติธรรม
โต๊ะจีนถวายพระสงฆ์ตอนเช้าวันที่สามได้เพล
อ่ารอติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง
อันนี้ที่ส่งน้ำของ
ยังไงคือทีมงานเราก็เป็นสายบุญนะครับเนาะจะ
แบบโบราณ ก็คือรางโค้ด หลวงพี่จะนั่งบนคลอง
พ่อแม่พี่น้องเอฟซีสามารถที่จะร่วมบุญได้ตลอดครับพี่น้อง
บนใบไม้มงคล แล้วก็โยมก็ตักใส่ตรงนั้นมากับพระมีพระผู้ใหญ่ตักไล่ลงมาหลวงพี่จะนั่ง เสร็จแล้วก็พอครบแล้วหลวงพี่เลยก็ไปเปลี่ยนผ้าในกระโจม คิดคิดตัวหนังสือให้หน่อย วันเกิด จะยังไม่ได้แปะเลยจะเอาอะไร
ความลับไป
เดี๋ยวได้สั่งตัดไอ้โฟมโฟมบอร์ด ยังไม่ได้คิดเลยมาเสร็จ
ไปความลับไป
เอาคำคมเลยเหมือนเหมือนได้ไงเหมือนพวกอะไร ตู้โฮมอะไรแต่ไม่เอาตู้โฮมใช้บ่อยแล้ว เดี๋ยวนี้
คอมเมนต์เข้ามาพี่น้องว่าใส่เข้าไปเนี่ย
อย่านะอย่านะให้เอานะ
ไอ้รุ่นนี้ว่าใส่เข้ามาเนี่ย
เปิดเพลงเนี่ยเดี๋ยวมันโดน ในนี้เป็นที่หาของบ้านนี้เคยเห็นไหม
ผมลา
เข้าเข้าไปดูกัน
อุ้ย วิหารหลวงพ่อนิมิต
ครับร่วมงานเราไปเขาไปทางไม่จะเคลียร์นะครับ
เคยเห็นแต่ในรูป
ครั้งแรก
ครั้งแรกนะครับผมมาเปิดวิหาร
ใครเขามานี่ถือเลขทุกคนเลยครับ บอกไว้ก่อน
บ่าวอีสานก็มาดูเด้อพี่น้องแต่ว่านี่ล่ะครั้งแรกเลย
งามครับ
ที่ได้เข้ามา
ใครมากมืออื่นใครมาก งามไปเขาเมื่อวาน วิหารหน่อยนะครับ
พระพุทธรูปข้างบน มีพระนามว่าหลวงพ่อพระพุทธนิมิตไตรโลกนาถ
ครั้งแรกเลยพี่น้อง
จงมี
บูชาก็คือชื่อท่านเป็นนิมิต เวลาเราอธิษฐานเราก็บอกว่า สมมติเราขี่รถมาทุ่มเย็น วัดห้องอิติปิโส พระบาทพระสัมมาสัมพุทโธวิชาสัมพุทโธสุโตสุจบเรียบร้อยเราก็บอก ตั้งจิตอธิษฐานให้มันว่าพ่อลูกชื่อนามสกุล มีความทุกข์ใจเรื่องนี้เรื่องนี้ ขอให้พ่อนิมิต ลางร้ายทางที่ไม่ดีให้มันหายไปขอให้พ่อนิมิตชีวิตของลูกใหม่ ขอให้นิมิตลาภอุดมสมบูรณ์นิมิตสุขภาพนิมิต ก็แค่นี้ ก็จะเปิดให้บูชาโดยปกติก็คือเข้ากราบไหว้ สวยไหม ขอความ
นี่มีที่มาที่ไปไง
มีหลวงพ่อโพธิสัตว์เจอ พระอยู่ในวัดนานแล้ว หลวงพี่มาอยู่ที่นี่ได้เจ็ดวันแล้วหลวงพี่ก็ฝัน ฝันว่ามีพระพุทธรูปลอยอยู่ ทีนี้หลวงพี่ก็ ไม่ได้คิดอะไรไปบิณฑบาตกลับมาลืมไปแล้วลืมฝันแล้วแต่นี้ก็นั่งนั่งจะฉันข้าวเลย ปกติพระสงฆ์จะต้องขึ้นอาสน์กัน องค์สุดท้ายก็ขึ้นข้างหลังนี้
อ๋อคือ
ไม่ข้ามหัวกัน
ที่ลงฉัน
ไม่
ก่อน
ไม่ใช่ไม่มีอยู่ที่ศาลาเราขึ้นลงฉันก็คือแบบว่าพระนั่งอาสน์พระประธานพระผู้ใหญ่พระภาษาแก่พระภาษาน้อยหลวงพี่หลวงพี่พระใหม่นั่งสุดท้าย หลวงพี่ก็เดินแต่วันนั้นที่เป็นอะไร นี่ก็เดินกลับมาทางนี้เดินมาเพื่อจะมาขึ้นฉันแต่แบบเดินมาจากกราบพระประธานก่อนแต่จริงมันไม่ได้ขึ้น หลวงพี่เดิน คือเห็นแค่ตรงนี้ พระองค์นี้ลงฝันเมื่อคืนเลยว่ะ ทีนี้หลวงพี่ก็เลยมาถามหลวงปู่หลวงปู่เดินมรณภาพ หลวงปู่ พูดแล้ว พระพุทธรูปองค์เนี้ยอยู่วัดมานานเนี่ย เขาบอกอุ้ยอยู่ตั้งแต่หลวงปู่ตั้งแต่เด็กหลวงปู่จำความได้เห็นแล้วนะอะไร แต่ตอนนั้นหมอน ที่นอนไอ้พวกของพระเก่าๆที่วางสูงสูงสูงเสือสาดอะไรเหลือแค่เนี้ยแล้วที่เหลือก็ไม่อยู่ใกล้เลย ในฝันเนี่ยท่านลอยอยู่แล้วที่ก็เดินตามท่าน ลอยไปลอยมาที่เดินตามแต่ไม่ในฝันไม่ได้มีแบบน่ากลัวนะ พี่ก็เลยพอท่านหยุดพี่เลยนั่งคุกเข่าคุกเข่าเสร็จแล้วถาม หลวงพ่อมีอะไรเตือนลูกหรือเปล่าอะไรเงี้ย ท่านพูดแต่ไม่ได้ขยับปากท่านพูดว่า ไม่มี แล้วเลยถามแล้วหลวงพ่อ ไม้เป็นใหม่ท่านบอกว่าท่านเป็นพระพุทธรูปที่เก่าที่สุดในวันนี้ แล้วหลวงพี่ก็ถามว่าหลวงพ่อจะทำยังไง ท่านบอก มี วันหน้าหรือว่ามีปัจจัยเพียงพอ ถ้าวิหารหลวงพ่ออธิษฐานไว้ท่านข้ามลอยมาเดินเดินผ่านโบสถ์นี้ สมัยก่อนเป็นดินทรายหมด ที่จะผ่านก็ไปจึ๊บที่ก็ อ๋อทางนู้นแล้วท่านใหญ่ตรงไหนที่เป็นยาวอะไร ทำแค่นี้ทางทาง ที่จะถามว่าอาจารย์พ่อเก่าขนาดไหน รัตนโกสินทร์ อายุเท่ารัตนโกสินทร์ ที่ก็เลยแล้วถามว่าแล้วพ่อมีคาถาวิชาไหมมีแล้วก็ให้ไป แล้วพี่ก็ถามว่าแล้วพ่อมีชื่อไหม ท่านก็บอก เรียกว่าหลวงพ่อนี้เป็นอะไรวะ แล้วพี่ก็ไปปรึกษาพระผู้ใหญ่เรื่องเรียนเก้าเวลาจะถึงว่าอย่างนี้เจอพระพุทธรูปแบบนี้หลวงพ่อช่วย แต่งงานให้หน่อย แล้วท่านก็พี่เลยถามว่า ท่านบอกไว้ไหมว่าชื่ออะไร ท่านบอกว่าเรียกมาท่านก็เลยตั้งให้ว่าพระพุทธนิมิตไตรโลกนาถ เป็นที่มา เมื่อพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง วันนี้สิบห้าปีแล้ว ก็คือ ศิลปะก็คือเรียกว่าหน้านาง
คือคือลงลงนี้นะจำวัดนี้
สิบห้าปี
นี่